สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อยู่กับช่องโมนาภาษาเขมรได้จ้าวันนี้โมนาจะมารีวิว ของฝากให้เพื่อนๆดูจ้ะของฝากนี่เป็นของฝากจากยายพินจ้ะยายพินจากช่องยายพินชาวนาตัวดำๆด้วยจ้ะเพื่อนๆก็คงรู้จักเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักก็เข้าไปติดตามดูได้เลยจ้ะช่องยายพินชาวนาตัวดำๆเด้ออันนี้เป็นบอนสีจ้ะยายพินส่งมาให้โมนาจ้ะ ยายใจดีมากๆเลยที่ส่งมาให้โมนาเนาะเดี๋ยวจะมาแกะดูกันว่ายายพินส่งอะไรมาให้จ้ะ โมนาตื่นเต้นดีใจจ้ะนอน คิดหมดคืนว่ายายจะส่งอะไรมาให้เนาะนี่ ยายบอกว่าส่งมาก็ส่งมาอย่างไวเลยเคอรี่โทรหามาส่งอย่างไวเลยเดี๋ยวมาแกะดูเนาะว่าเป็นต้น ว่าเป็นอะไรเนาะ นี่จ้ะ มาแกะดูกันจ้ะ ว่ายายส่งต้นอะไรมาให้ นี่จ้ะ ยายห่อมาอย่างดีเลย นี่จ้ะ นี่ยายห่อมาอย่างดีเลยจ้ะ เนาะนี่ เดี๋ยวมาดูว่ายาย ส่งอะไรมาให้เนาะ จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ ยายส่งมาให้อย่างดีเลยจ้ะ <laughs> ยายส่งมาให้ฟรีเลยจ้ะไม่ได้คิดตังค์จ้ะนี่ยายส่งมาให้เปล่าๆโอ้ยยาย คุณยาย <laughs> โอ้ อะไรนี่ อ่ะ ชื่อว่าอะไรเนาะเพื่อนๆเนาะ ป้าดยายส่งมาให้จ้ะเพื่อนๆ ใบ <laughs> ขอบคุณคุณยายหลายๆจ้ะยายพินส่งมาให้อะไรงามแท้เยอะเยอะแท้ส่งมาให้โมนา ขอบคุณยายมากๆจ้ะยาย <laughs> ยายใจดีมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ายายส่งอะไรมาให้จ้ะ โมนานี่ ตื่นเต้นจ้ะว่ายายจะส่ง บอนสียายน่ะ เป็นอะไรที่ชอบที่อยากได้แต่ว่าคือไม่มีกำลังจ้ะไม่มีเงินไม่มีกำลังที่จะซื้อยายก็เลยได้แต่ดูจ้ะสมมุติว่าต้นละ100 200นี่ก็อยากได้ก็ อยากได้ก็จะซื้อยายอยู่จ้ะอยากซื้อกับยายอยู่แต่ว่าถ้าเป็นบอนเพชรราคาแพงๆนี่ก็ไม่กล้ารบกวนยายเลย คือยายแกขายได้ราคาของแกก็ดีใจด้วยกับยายก็ปล่อยให้ยายขายได้ไปเนาะคนที่เขามีกำลังซื้อเนาะ ก็ปล่อยให้ยายขายไปเนาะ นี่ยายส่งมาให้ไม่รู้ชื่ออะไรจ้ะ หนุมานนี่ได้ยินยายพูดแว่วๆว่าหนุมานหรือลิงเผือกอะไรนี่แหละ ดูเด้อนี่ <laughs> ยายพินส่งมาให้นี่ยายขอบคุณหลายๆจ้ะยาย โอ้ยายทำไมส่งมาให้อะไรงามแท้ แล้วพวกนี้ก็สงสัยยายจะแถมมาให้อะไรนี่ต้นอะไรนี่เพื่อนๆนี่ ยายห่อมาให้อย่างดีเลย โมนาน่ะ คือยายส่งมาให้ที่หนึ่งแล้วจ้ะ ก็ซื้อนั่นแหละแต่ยายก็ส่งมาอย่างเยอะเลยเนาะ นี่โมนาก็ทำตายหมดเลยจ้ะ มันยุบมันเฉามันตายคือโมนาไม่ได้อบเอามาปลูกกระถางเลยยุบหมดเลยที่ยายส่งมาจ้ะ ส่งมาแบบไม่มีเหี่ยวมีเฉาเลยสดๆเลยจ้ะนี่ อันนี้คือต้นอะไรเนาะนี่คุณยายอันนี้คือต้นบอนอะไรนี่ คือไม่มีลวดมีลายนี่บอนอะไรเขายังไม่มีลวดลายนี่ นี่จ้ะ อันนี้ก็โหอันนี้ต้นเดียวนี่ไม่รู้ปลาไปเท่าไรนี่มันน่าจะมี กล้าซื้อไหมนี่ต้นนี้นี่ <laughs> ใหญ่เท่านาโมนาเลย <laughs> ใหญ่เท่านาโมนาเลยนี่โอ้ ยายจ๋ายาย สวยงามเลยโอ้ยายส่งมาให้คุณยายโมนาจะให้อะไรคุณยายนี่ หัวอย่างใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆอย่างนี้แหละจ้ะการทำ YouTube เนาะ ถ้าเจอเพื่อน จริงๆถ้าเจอเพื่อนกัลยาณมิตรจริงๆก็จะเจออย่างนี้แหละจ้ะ ยายพินนี่โมนาแต่ก่อนโมนาก็ดูยายตลอดช่องยายพินเนาะเมื่อก่อนยายพิน ยายจะทำช่องเกี่ยวกับทำอาหารจ้ะ ทำพวกอาหารเนาะก็ไม่ค่อยมียอดวิวเท่าไรเนาะไม่ค่อยมีคนดูยาย ก็บ่นยายก็น้อยใจเสียใจเนาะโมนาก็เข้าไปปลอบยายว่ายายทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็บอกปลอบใจยายที่นี่ยายแกก็ทำไปเรื่อยๆที่นี่พอยายแกมาทำเกี่ยวกับบอนสีจ้ะยอดวิวยายขึ้นเลย ขึ้นที่นี่ขึ้นเอาขึ้นเอาวิ่งหนีโมนาไปแล้ว <laughs> เพื่อนที่มาติดตามโมนามาขอความปรึกษาโมนานี่หนีโมนาไปหมดเลยจ้ะไม่ว่าแต่คนไหนคนไหนเขาหนีไปได้รายได้หมดเลยโมนาก็ ยังไม่ผ่านยังผ่านแล้วแต่ยังไม่ได้รายได้แต่ยังไม่ถึง กฎเกณฑ์ที่เขาจะให้เงินเนาะก็ยัง ยายพินมาที่ว่ายายพินไม่มียอดวิวไม่ดียายพินไปแล้วจ้ะ <laughs> ได้รายได้ไปแล้วจ้ะนี่แกทำเกี่ยวกับบอนสีเนาะแกก็ผ่านไปแล้วได้รายได้แล้วยอดวิวดีจ้ะ ก็ ก็ขอบคุณยายหลายๆเด้อที่ส่งมาให้จ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้สงสัยจะช้ำเลยยายนี่ตรงยอดมันนี่ ไม่เป็นไรเนาะ นี่จะเอาไปอบ ใบมันช้ำจ้ะยายมันโดนความร้อนจ้ะ แต่ใบเดียวนี่ก็ ต้องรักษา <laughs> รักษาเท่าชีวิตเลยจ้ะนี่ต้องรักษาเท่าชีวิตเลย โมนาก็จะต้องไปอบก่อนเนาะยายเนาะเอาไปอบอยู่ในร่มก่อนเนาะถึงจะเอามาปลูกจ้ะ ยังไม่กล้าผ่าดอก อันนี้เขาก็โดนนะฮะโดนแดดโดนเหมือนกับมันช้ำนะจ้ะยายนี่มันโดนมันมีเหงื่อ นี่จ้ะ มันนั่นไปเรื่อยจ้ะใบเขาจะเฉาเฉาไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ เปื่อยไปเลยจ้ะ โอ้ย สวยงามจริงๆเลยจ้ะโมนาขอบคุณหลายๆเด้อคุณยาย แดดมันส่งเนาะแดดมันจ้านี่จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะคุณยายเดี๋ยวโมนาก็ ไม่รู้โมนาจะมีอะไรส่งไปให้คุณยายเนาะก็รอดูกันแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ ไอ้ สมควรกับต้นไอ้บอนสีคุณยายไหมเนาะมันสมน้ำสมเนื้อกันไหมเนาะแต่ก็คงไม่สมน้ำสมเนื้อดอก ก็ดีที่ยายส่งมาให้ก็ได้ตอบแทนยายบ้างเนาะอะไรก็จะมีไปหายายอยู่เหมือนกันนะตอบแทนน้ำใจยายเนาะที่ยายส่งมาให้จ้ะยายที่ยายมีน้ำใจส่งมาให้เนาะ ขอบคุณคุณยายหลายๆด้วยจ้ะ อันนี้ก็หัวใหญ่จ้ะโมนาก็ไม่กล้าผ่าดอกเดี๋ยวจะเอาไปปลูกเลย โอ้ยมีหน่อมี อุ้ยมีหน่อมีเขี้ยว โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะยายพิน นี่จ้ะ ยายส่งมาให้จนไม่มี เหี่ยวมีเฉาเลยจ้ะแสดงว่ายายเป็นเซียนแล้วจ้ะนี่ มีหน่อ เห็นหน่อไหมเพื่อนๆนี่หน่อ นี่หน่ออยู่ตรงนี้ จ้ะจะจับหลายเนาะเดี๋ยวมันจะช้ำ เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางก่อนจ้ะเดี๋ยวจะ เอาไปอบเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูถ้าเขาแข็งแรงแล้วเนาะ จ้ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะลาไปก่อนจ้ะเอามารีวิวให้เพื่อนดูเนาะของฝากจากคุณยายขอบคุณยายอีกทีหนึ่งด้วยจ้ะยายที่ฝากมาให้โมนาจ้ะเดี๋ยวโมนาจะเอาไปปลูกรักษาอย่างดีเลยจ้ะคอยดู ว่าจะทำได้ไหมเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณที่เขามารับชมจ้ะ สวัสดีจ้า